นี่คือรายการ U-Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชม น้องๆ และท่านผู้ปกครอง ไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกคณะสาขาการออกแบบกราฟิก ใครที่มีหัวใจอาร์ตห้ามพลาดครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของสาขาการออกแบบกราฟิกวันนี้เนี่ยผมอยากรู้จักอาจารย์ก่อน
ครับผม ครับผม
อาจารย์เมื่อก่อนจบไปทำงานที่ไหนมายังไงบ้างอาจารย์
อ๋อพอผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ย
ครับอาจารย์
ไฟแรงก็เลยทำกราฟิกแต่สมัยก่อนกราฟิกเนี่ยมันไม่มีคอมพิวเตอร์
ครับ
มันเป็น เวลาถ่ายรูปเวลาสมมติว่าเราจะทำ retouch อย่างนี้ดีกว่าสมัยนี้
ครับ
Photoshop
โอ้ retouch เหมือนเป๊ะง่ายมาก
แต่เมื่อก่อนไม่ใช่
ครับอาจารย์
เมื่อก่อนเนี้ยผมต้อง ไปเอาฟิล์มสไลด์ไปถ่ายรูปนกบินก็ไปเนี่ยไปสนามหลวงเลยไปถ่ายนกพิราบบินเลยทีละตัวเลย
ครับ ครับ
จากนั้นก็เอาตรงเนี้ยเอาฟิล์มเนี่ยไปล้างแล้วเข้าเครื่องโบรไมต์ แล้วยิงแสงออกมาแล้วก็เอากระดาษมาวัดสเกล
ครับ
แล้วก็ฉายแสงเอาแสงนั้นอ่ะพอฉายแสงเสร็จปุ๊บ
ครับอาจารย์
แล้วก็เอารูปนั้นน่ะมา die cut
ครับอาจารย์
มา die cut ถึงจะมาแปะ นั่นน่ะ
โอ้โห
Photoshop
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกราฟิกคือเอาภาพมาสื่อสารให้คนเข้าใจจริงๆแล้วกราฟิกเนี่ย
ครับ
ที่ผมว่าเป็นการสื่อสารเนี่ยจริงๆแล้วมันมาตั้งแต่ยุคมนุษย์หินละ
ครับ อ
มนุษย์หินืเนี่ยเขียนกอไข่กอไข่
ม
ABC ไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่เขาเขียนผนังเป็นมือแปะ
เป็นรูปเป็นแบบ
เป็นรูปก้างปลา
ครับ
มีวัวกระทิง
ครับ
เขากำลังคุยอะไรอยู่เขากำลังคุยบอกว่าเนี่ยกลุ่มคนกำลังเลี้ยงปศุสัตว์อยู่นะ
ครับ
นี่คือการสื่อสารนี่คือภาษานะ นี่แหละคือกราฟิกแหละครับ
ครับนี่คือ keyword ตัวสำคัญของ
ใช่ครับ
การออกแบบกราฟิกคือคุณต้องสื่อสารและคนรับสารต้องเข้าใจใน
ใช่ใช่
message ที่คุณพยายามที่จะสื่อด้วย
ใช่ครับ
อ๋อครับอาจารย์เพราะว่าพูดเจาะมาถึงเรื่องของอุตสาหกรรมสื่อตอนนี้แล้วอาจารย์
อือฮึ ครับ
ด้านการออกแบบกราฟิกตอนนี้อุตสาหกรรมเป็นไงบ้างอาจารย์
โอ้ผมว่าโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับอุตสาหกรรมนี้ผมว่ายิ่งวันยิ่งพัฒนาขึ้นสูงขึ้น
ครับ
เราต้องทันมันอ่ะ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงการจบด้านสาขานี้ไปอาจารย์ท่านอยู่ในตลาดตอนนี้ผู้ปกครองเห็นอยู่หรือน้องๆเห็นอาจจะหลับตาคิดไม่ออกจบไปทำอะไรกันบ้างอาจารย์
โอ้มหาศาล
ครับ
ต้องบอกกันมหาศาลถ้าใครยังชอบอ่านหนังสือสิ่งพิมพ์
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วง ชีวิตนี้คุณอยู่รอดแน่นอนนะครับตั้งแต่บิลบอร์ดโปสเตอร์
ครับ
black ad อะไรทุกอย่างที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ย คุณอยู่รอดแน่นอนแต่
หรือเดินขับรถไปในถนนเนี่ยแล้วเห็นป้ายต่าง
ครับ กราฟิกแล้วครับนั่นคือกราฟิกคือ ป้ายหนึ่งอ่ะบิลบอร์ดเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะแต่บนทางด่วนคุณขับรถฟิว
ๆครับ
ผ่านอ่ะทำไมคุณรู้เรื่องคุณอยากซื้อมันนะ
อื
คือการสื่อสารเนี่ยแหละครับนั่นคือกราฟิกแหละครับ
ม อ๋อครับแสดงว่า
อือฮึ
พอ ในส่วนของเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นขยายตัวขึ้นเพิ่มมากขึ้นเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้คุยอาจารย์เรื่องของ
ครับ
SME ยังไงฮะอาจารย์
ครับ
มีการเติบโตยังไงต่อถ้าเกิด SME เติบโตต่อตอนนี้รัฐบาลส่งเสริมนะ
ครับ
ล่าสุดเห็นข่าวโอ้ลดภาษี SME โตแน่ๆ SME อาจารย์
ครับ
ไอ้การออกแบบกราฟิกนี่มันจะไปป้อนสู่ตลาดได้ยังไงอาจารย์
โอ้ยมหาศาลมากฮะเพราะว่าสมัยนี้โดยเฉพาะคณะผมดิจิตอลมีเดียนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สาขาออกแบบกราฟิกของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ทุกคนเป็น
ครับ
แต่ของเราเป็นดิจิตอลกราฟิก
ครับ
ซึ่งดิจิตอลกราฟิกเนี่ยเราเข้ามาสู่ตลาดอุตสาหกรรมณปัจจุบันและอนาคตแล้ว
ครับ
โดยการที่นักศึกษาทุกคน ได้เรียน motion
อือฮึ
ได้เรียนAfter Effects
ครับ
ได้เรียน ทำเว็บไซต์
ครับ
ทำอีบุ๊ก
ครับ
เขาเรียนเป็นวิชาวิชาเลยนะต่อเนื่องด้วย ตั้งแต่ปี 2 มาเขาเริ่มได้จับแล้วอะ
ครับ
เริ่มจับเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆแล้ว แต่เราก็ไม่ทิ้งขบวนการพิมพ์
ครับ
และอาจารย์ของเราที่เราเอาอาจารย์พิเศษเรามา ก็เป็นหนึ่งในกูรูประเทศไทยเลยที่เก่งในเรื่องระบบการพิมพ์เลย
ครับ อื
ตั้งแต่ letterpress อะไรต่ออะไรมาเลย
ม ครับ
เราสอนหมดเลย
อ๋อครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ย
เราสอนหมด
ดูจากอุตสาหกรรมต่างๆหรือเศรษฐกิจต่างๆมีความต้องการอย่างมากเอาง่ายๆตอนนี้บริษัทผมเองก็รับสมัคร
ครับ
web designer
ครับ
หาตัวยากนะอาจารย์
อ๋อ
ค่าตัว
มาเอาเด็กพวกผมได้เลยครับเยอะแยะเลยครับและเก่งทุกคนครับ
<laughs> ครับ ค่าตัวนี่ก็ไม่ธรรมดานะอาจารย์
ครับ
จบไปในน้องๆนี่รายได้เฉลี่ยมันสักเท่าไหร่อาจารย์
ตามที่รัฐบาลตั้งเนี่ย
เริ่มต้น ครับ
มัน 15,000
ครับอาจารย์
แต่ลูกศิษย์ผมเนี่ย จบมาประมาณ ที่ผมลองถามเขาดูนะ
ครับ
สักปี2ปีอะ
ครับ
ปีหนึ่งหาว่าโม้เป็น2ปีดีกว่า 2ปี3ปีเนี่ยเงินเดือนเขาแซงผมแล้วกันตอนเนี้ย
ครับ โอ้โห
อือหือ
แสดงว่าอยู่หนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ออกไปแล้วเริ่มต้นอาจจะไม่สูงมากแต่พอไปทำหรือว่าก็จะค่อยอัปเกรดนี้เหรออาจารย์
ผมว่าสูงนะ ผมว่าเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าสูง
อ๋อครับ
เพราะว่า demand คนจบทางนี้ไม่เยอะนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับสาขาอื่นวิชาชีพอื่นน่ะ คนหนึ่งเลยแค่คนทำวาดรูปได้ทำศิลปะ
ครับ
ผมก็ว่าไม่เยอะแล้วนะ
ครับอาจารย์
แล้วประกอบกับทำ commercial ขนาดนี้ด้วย แล้วก็ทำ สิ่งพิมพ์ก็ได้อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
ผมว่าโอ้โห มันมหาศาลมากอะ
ครับอาจารย์เราลองมาเริ่มเจาะกันหน่อยสิว่าเฮ้ยอาจารย์บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีความต้องการจบไปแล้วเนี่ยนักศึกษาอาจารย์มีโอกาสได้งานตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์โอกาสได้งาน
อือฮึ ครับ ผมให้100%เลยครับ
ทุกคนมาเรียนก็คือ
ถ้ามาเรียนกับผมผมว่าก็ตอนนี้ตั้งแต่เปิดมา ผมเป็นอาจารย์ประจำปี 51 นะคณะนี้มาประมาณ
ครับอาจารย์
50 51 อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ ลูกศิษย์ผมที่จบมาแต่ละคนน่ะ ผมก็ไม่เห็นใครเขาตกงานเลยนะครับ
อื
มีแต่ว่าลูกศิษย์ผม
ม
บางคนเนี่ยอย่างเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ครับ
สิงคโปร์บินมาซื้อตัว
อ๋อ
ซึ่งมาแข่งกับ5อันดับเมืองไทยที่เจ๋งสุด แล้วสิงคโปร์มาเสียบแล้วเอาไปเลยอ่ะ
โหอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
ขนาดนั้นเลยฮะ
อันนี้ใครอาจารย์ยกอย่างน้องคนนี้ให้ฟังหน่อยเป็น
อย่างเป็
เป็กอ๋อ
กนี่ตอนนั้นทำแอนิเมชันทำ jukebox
ครับ
ครับผมทำเป็น robot เป็น jukebox robot นั่นนะครับ แล้วก็
ครับ
งานเขาสนุกมากตรงแต่มันแปลกตรงที่ว่าตอนสมัยที่น้องเขามาเรียนชอบวาดรูปมากเลย
ครับอาจารย์ ครับ
พอชอบวาดรูปเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าอาจารย์ผมไม่ถนัดคอมพิวเตอร์เลย เราบอกว่าใจเย็น อย่าเพิ่งออก
อ๋อหมายความว่ามาเสร็จปุ๊บชอบวาดรูปแต่ไอทีไม่เอาไม่ค่อยเอาอะ
เดี๋ยวปั้นให้ ชอบวาดรูปไม่เอา เราบอกใจเย็นนะ จริง ๆ แล้วมันไม่ต่างกับวาดรูป ถ้าคุณวาดรูปคุณวาดมานานแล้วแต่คอมพิวเตอร์คุณเพิ่งจับ
ครับ อืม
เอางี้ใจเย็นเดี๋ยวเราไปด้วยกัน แล้วพอเราไปด้วยกันปุ๊บพอมาปี 3 ปี 4 ดันชอบ ชอบมาก พอชอบเสร็จปุ๊บคราวนี้โอ้โห
ไป
ไปไกลเลย
ไกลเลย
ไปไกลพอทำ thesis ออกมาปุ๊บแล้วเขาแบบ พอลง YouTube ยอดวิวมันขึ้นตับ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 เยอะมากแล้วบริษัทวิ่งเข้ามาหาเขาเลย
ครับ
พอวิ่งเข้ามาหาเขาเสร็จปุ๊บ สิงคโปร์ก็มาด้วยฮะ แล้วเอาน้องเขาไปเลย
ตั้งแต่ปีหนึ่งมานี่เขานอกจากผลงานต่างๆที่ออกมานี่มันต้องเกิดจากกระบวนการเนี่ยเขามาเรียนอะไรตอนปีหนึ่งอาจารย์เริ่มปีหนึ่งก่อนเลยอาจารย์
โอ้อันนี้เราบังคับ basic เลย
ครับ
คือ 1 drawing
อ๋อ
คุณผมแต่คุณไม่ต้องกลัวนะครับว่า drawing เนี่ย ยากหรือยังไงเรามีอาจารย์ ปอโทจิตรกรรม
ครับ
นะครับ มา train ให้น้องๆเลย
ครับอาจารย์
นะ เราปูทีอาจารย์10กว่าคนอ่ะ
อาจารย์ถ้าผมวาดไม่เป็นเลยมาเรียนได้ไหมอาจารย์
โหง่าย จริง ๆ ถ้าคุณรู้เทคนิคมันก็วาดได้ครับ
อ๋อ
แค่คุณรักมันหรือเปล่า
ครับ
ถ้าคุณชอบมันจับดินสอมาใครก็วาดได้
ครับ
แค่ถ้าคุณรู้ basic แต่เราสอน basic ไง
อ่า
เราสอนมาจากวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
โอเคครับอาจารย์ ครับ ครับ
เราก็จะมีโครงสร้างโครงอะไรอย่างนี้มาให้ดู
อืม
วิธีวัดวัดยังไงถ้าคุณรู้คุณก็วาดได้
ครับ
ไม่ยากครับ
อืมครับซึ่งปีหนึ่งก็เห็นพื้นฐานของด้านการออกแบบละ
อือฮึ ครับ
และการวาดต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้ทำนี่อาจารย์พูดถึงก็คือผลงานต่อเนื่องด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ปีสองละอาจารย์
ปีสองเนี่ยเราเข้าสู่ ถ่ายภาพเชิงไอ้นี่ละเชิง advertising pack shot
ครับ ครับ
เราเน้นแสงอย่างเดียวเลยคราวนี้เน้นสตูดิโอทั้งเทอม
ครับ
แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับพวก เทอมหนึ่งมาก็เรียนกราฟิกหนึ่ง
ครับ
กราฟิกหนึ่งเนี่ยเราก็จะพูดถึง เกี่ยวกับการแปรรูปดีกว่า
ครับ
แปรรูปจาก realistic ถ้าภาษาไทยมันก็จะเป็นพวกของเหมือนจริงอะ
ครับ
ที่เราตื่นมาคุณตื่นนอนมาคุณเปิดผ้าห่มมาคุณเห็นแล้วอะ
ครับอาจารย์
ทำยังไงตัดทอนมันยังไงให้กลายเป็น symbolic symbolic ก็เหมือนเวลาคุณเข้าห้องน้ำห้างอะทำไมคุณเห็นแค่ไอ้กลมๆกับแท่งยาวๆอะคุณรู้ว่านี่เป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
อ่าคุณเข้าใจเลย อ๋อ โอเค
นั่นนะครับเราเริ่มแปลสารจาก
นี่เขาเรียกคล้ายๆถอดรหัสนะอาจารย์
ใช่ถอดรหัสครับเหมือนดาวินชีโค้ดนะครับประมาณนั้นนะครับ
<laughs> ถอดรหัส เออใช่ครับ อ่าฮะ
ครับผมแล้วจากนั้นเราก็ พอตัว2ตัว3ตัว4อะไรเงี้ยเราก็เริ่ม advance ขึ้น
ครับ
ปี2เนี่ยคุณโดนพวกผมสอนเรื่อง mind map แล้วนะ mind map เนี่ยก็คือเหมือนคุณไปทำวิธีคิดเหมือนคุณไปทำงานโฆษณาจริงๆอ่ะ
อ๋อครับ วิธีคิด ครับ
พอลูกค้าให้งานมาตุ้มเฮ้ยจะทำยังไงให้มันเท่อะ คิดไง
อ่าฮะ
วิธีคิดคิดยังไง
ครับ
นี่แหละครับเรากำลังสอนวิธีคิด เราแปลความคิดออกมาเป็นภาพ
อืม ครับ
มี mind map มี design brief แล้วก็ advance ขึ้นเรื่อยๆ เราเรียน advertising ด้วย
ครับอาจารย์
วิธีการโฆษณา
แสดงว่านอกเหนือจากเรียนด้านออกแบบวาดอะไรแล้วเนี่ยวิธีคิดต้องได้
ได้ครับ
เพื่อที่จะนำเอาไปก็คือไอ้เนี่ยคิดในส่วนของตัวงานต่างๆออกมาแบบนี้ได้นะอาจารย์อ่ะปีสามอาจารย์
ใช่ครับ ปี3 advance ขึ้นอีก
ครับ
ปี3เนี่ยเราเรียนเว็บ เพราะว่าโลกนี้ขาดเว็บไม่ได้เรียน e-book
อ๋อ ครับ
เทอมหนึ่งโดน e-book แล้วนะ
ครับ
เราเรียน e-book แล้วก็ เรียนmotion
ครับ
เรียน motion graphic
ครับ
ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วปี3เทอม2ก็เรียน motion graphic ตัว2ต่อเนื่อง advance ขึ้น
อ๋อครับโอเคครับอาจารย์ปีสามแล้วนี่ปีสี่ต้องเข้มข้นกันอีกสิอย่างนี้อาจารย์
Pre-thesis กับ thesis ครับแต่ก่อนจะถึงปี 4เด็กๆก็ต้อง
ครับ ครับ
ทำเรียกว่าฝึกงาน
ครับ
แต่บางคนเนี่ยคะแนนดีเลย 2.5 portfolio สวย
ฝีมือดี
ฝีมือดีเราจะคัดให้คุณไปอยู่สหกิจ
ครับ
นะสหกิจคือคุณไปฝังกับบริษัทเลยแบบเทอมหนึ่งเลยอ่ะ
ครับอาจารย์
อันนั้นก็สนุก
อย่างสหกิจนี่เรามี
อืม
connection กับบริษัทใหญ่ๆที่รับน้องๆไปที่ไหนบ้างอาจารย์
โอ้ เยอะแยะเลยอย่างตอนเนี้ยเด็กผมไปสหกิจสองคนที่ฟาร์มกรุ๊ปอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเรียวเบอร์เน็ตอย่างเงี้ยแล้วไปอีกเยอะแยะเลย
อืมโอ้โหเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ครับอีกหลายที่เลยครับ
ครับ
ครับผม
ไปแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์ตอบรับดีไหมฮะ
โอ้ดีนะอย่างตอนแรกผมก็ต้มตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะเพราะว่าเราเอาชื่อคณะไปฝากกับเขา
ครับครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ไม่ใช่ไง คราวนี้คือ ปีต่อมาเออเขาบอกมาอีกไหมบอกเฮ้ยเฮ้ยเราชื่นใจนะ
รู้สึกมั่นใจขึ้นอาจารย์ครับอาจารย์
เราชื่นใจนะแบบเฮ้ย เขาตอบรับดีอ่ะเขาไม่อีอะเลยอ่ะแล้วเขาก็ยินดีที่จะรับเด็กเราอ่ะผมว่า
ครับ ครับ อ๋อ
perfect
หลังจากที่ไปอันนั้นเสร็จแล้วสุดท้ายมาที่อาจารย์พูดถึง T4 นี่เป็นยังไงอาจารย์ฮะอาจารย์ผมเห็นด้านหลังนี่จริงจริงจริงอันนี้เอาโชว์ตรงนี้อันนี้ชอบสุดแล้วเห็นตรงนี้อันนี้ยังไงอาจารย์
อ๋อ อันนี้ตอนที่เด็กเรียนปีสอง
ตอนเนี้ย ฮะ
อันนี้บอกก่อน
อันนี้ปีสองเลยอาจารย์
ตอนนี้เด็กเขาเรียนปีสองแต่ตอนนี้เขาอยู่ปีสี่ละ
อ๋อโอเคครับ
แต่ตอนนี้เขาอยู่ปีสองเนี่ยซึ่งเด็กคนนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าช่างฝีมือดีกว่า
ครับ
เขาชอบงาน craft
ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ใช้ iPhone
ครับ
พอใช้ iPhone แล้วเนี่ยตอนนั้นสตีฟจ็อบส์เพิ่งตาย
เจ้าพ่อเลยครับต้องตาย
เจ้าพ่อเลยครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าเพราะงั้นเขาจะทำให้สตีฟจ็อบส์เป็น iPhone ยักษ์
อ๋อ
เป็น iPhone ยักษ์มา
ครับ
นะครับพอเป็น iPhone ยักษ์เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า ประวัติ iPhone มันมายังไงเขาก็เลยทำเป็นอินโฟกราฟิก
อ๋อโห
แล้วพับได้ไงพับได้พับได้ไว้แบบเก็บอะไรเงี้ยแต่ที่เด็ดเนี่ยมันไม่ได้เด็ดที่
ครับพับได้ เก็บ อือหือ
info ตรงนี้ไง
ครับ
ไอ้ที่เห็นทุกอย่างเห็นกระทั่งสตีฟจ็อบส์เนี่ย เขาไม่ได้ใช้หมึกวาด
ครับอาจารย์
เขาใช้บักกลี
โอ
บักกีแบบเสียบปลั๊กให้บักกีมันร้อนเหมือนคนไปออกเหล็กอะ
้ ครับครับ
แล้วไปจี้ทีละอันอะแล้วให้ควันมันขึ้นอะให้มันไม้มันไหม้อะครับแล้วมาเป็นนี่อะครับ
โอ้แล้ว มิติของภาพตรงนี้สวยมากเลยนะอาจารย์
ครับผม
ไล่รายละเอียดค่อนข้างดีมากๆไม่น่าเชื่อนะอาจารย์ว่าเรียนออกแบบกราฟิกแล้วมันจะ ได้มากกว่าเพราะในภาพของผมออกแบบกราฟิกคือในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลย
ครับ
อันนี้คือคนที่เขาชอบหรือถนัด
เขาชอบเขาถนัดนะเขาชอบงาน craft ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับอาจารย์เดี๋ยวตั้งโชว์ไว้ครับอาจารย์
ครับผม
นะครับแต่ดูแล้วเขามี vision มากเลยนะอาจารย์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปี2ยังไม่มี iOS 8 เลยนะฮะ
ใช่
<laughs> โอ้ทำก้าวข้ามมาถึงระดับนี้ได้เจ๋งมากนะครับ
<laughs>
อันนี้ตอนนี้ก็เป็นบางส่วนนะฮะอาจารย์
ครับ
ของนักศึกษาเดี๋ยวคงเรามีโอกาสได้ไปเก็บผลงานเพิ่มเติม
ได้ได้ได้
โอเคครับอาจารย์
ครับผม
สุดท้ายและช่วงสุดท้ายละ
ครับ
อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนิดนึงครับว่าตอนนี้นี่กำลังเลือกทางเรียนละ
ครับ
ว่าจะไปทางไหนยังไงต่อเชิญอาจารย์ครับผม
ครับผมก็ มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ คณะดิจิทัลมีเดียสาขาออกแบบกราฟิกก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นหนึ่งทางเลือกที่ จะสามารถให้น้องๆได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้งาน 100% แน่นอน ออกมาไม่ต้องกลัวเลยว่าศิลปะเนี่ย จะทำให้ตัวเองมีกินไหมมีกินแน่นอนครับแล้วเร็วด้วยแล้วก็ไม่ต้องมาแย่งงานกับชาวบ้านด้วยงานรอคุณอยู่แล้วครับตอนนี้ธุรกิจอุตสาหกรรมนี้กำลังรอคุณอยู่ครับ ครับผม
ครับ น้องๆครับนี่เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับที่จริงๆแล้วหลายคนมักจะถามผมว่าอาจารย์อยากเรียนศิลปะนะแต่ว่าวาดรูปไม่เก่งอยากเรียนศิลปะชอบโอ้แบบที่อาจารย์พูดตะกี้เลยแต่ว่าไม่ได้มีฐานทางนี้มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้อง เก่งมาก่อนก็ได้
ไม่จำเป็นครับ
มาสามารถมาปั้นมาอะไรตรงนี้ได้
โอ้นักศึกษาผมแต่ละคนน่ะมาตั้งแต่เหลาดินสอเหลายังไงอะครับยังวาดรูปได้เลยครับ
อ๋อยังวาดดูเลยครับโอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาอีกหนึ่งโอกาสนะครับ
ครับผม
ไว้มีโอกาสพูดคุยใหม่ครับอาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่บิวนะครับ รุ่นพี่ปี 4นะครับสาขาการออกแบบกราฟิก สวัสดีครับบิว
สวัสดีค่ะ
ครับ นะครับบิวแนะนำตัวนิดนึงว่าตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยจบม.6 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จากโรงเรียนอะไรครับผม
ก็จบมาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมค่ะจะเป็นแบบว่าวิทย์คณิตเลยคือหนูมาจากสายวิทย์คณิตค่ะ
อ๋อ อ๋อเรียนสายวิทย์มา
ใช่
เอาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึง ไปเรียนสายวิทย์แล้วทำไมถึงต้องเบนเข็มมาทางออกแบบกราฟิกครับ
ก็คือหนูก็จะเป็นแบบเด็กไทยทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะคือเกรดเฉลี่ยดีพอเกรดดีในช่วงมต้นเนี่ยก็เข้าเป็นวิทย์คณิตในช่วงมปลาย
ครับ
แล้วก็จะแบบว่าที่บ้านจะอยากให้ทำเป็นพวกข้าราชการเนี่ยค่ะ แต่ว่าพอเราเรียนปุ๊บเรารู้แล้วว่ามันไม่เหมือนมต้นหรอกคณิตช่วงมปลายมันไม่ใช่ละมันมีทั้งฟิสิกส์เคมีอย่างเงี้ยซึ่งหนูทำไม่ได้สิ่งที่เด็กทำแล้วมีความสุขคือมันอาจจะเป็นแบบงานอดิเรกที่อาจจะใช้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
แล้วหนูชอบวาดรูป
อ๋อตอนนั้นอย่างหนึ่งที่รู้ตัวเองว่าชอบเลยคือชอบวาดรูป
อืม ใช่ แต่คือมันวาดรูปแบบเด็กๆวาดอะค่ะ
ครับ
คือไม่ได้วาดจากความที่แบบมีพื้นฐานเก่งมาแล้วก็อยากจะมาวาดรูป
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แป้งนะครับรุ่นพี่ปี 3นะครับสาขาการออกแบบกราฟิกสวัสดีครับแป้ง
สวัสดีค่ะ
ครับ แป้งจบ ก่อนมาเรียนที่นี่จบด้านไหนยังไงมาบ้างครับ
จบปวชด้านภาษาต่างประเทศมาค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะต่าง
แป้งหลังจากที่เข้าเริ่มมาเรียนแล้วเนี่ย ตอนปีหนึ่งเนี่ย ได้เรียนอะไรบ้างครับตอนนั้น
ก็ตอนปีหนึ่งถ้าพื้นฐานก็คือจะสอนพวกสีน้ำ drawing อะค่ะแล้วก็มีการประกวดพวกผลงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หมายความว่าเรามาเรียนด้วยแล้วก็มีโอกาสประกวดส่งงานด้วยตอนนั้นมีประกวดอะไรบ้างครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นมีประกวดโครงการของโตไปไม่โกงค่ะเป็นประกวด
ครับ
stop motion ค่ะเป็นพวกแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับทำไงฮะตัว stop motion ทำไงบ้างฮะ
ก็คือว่าเราจะวาดจากกระดาษลังค่ะเป็นกล่องลังแล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายจากกล้องทีละช็อตทีละช็อตอะค่ะแล้วก็เหมือนกับเอามาตัดต่อใน
ครับ ครับ
โปรแกรมอีกทีก็คือเหมือนกับว่าให้เป็นแอนิเมชันที่ทำจากมืออะค่ะ
อื
ทำจากกล่องลัง
ก็คือกราฟิกอย่างหนึ่งนั่นเองที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ส่งประกวด
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงฮะได้รางวัลไหมฮะ
ก็ได้รางวัลที่สามมาค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาแสดงว่าปีหนึ่งก็เริ่มมีโอกาสได้ทำงานละ
ใช่ค่ะมีโอกาส
อ่ะมาปีสองบ้างล่ะปีสอง
ปีสองนี่ก็เหมือนกับว่า เริ่มมีการฝึกคิดทักษะอะไรมากขึ้นนะคะอาจารย์เขาก็จะสอนให้เราเหมือนกับคิดหา
ครับ
inspiration มากขึ้นก็เลยเหมือนกับว่ามีงาน typo ชิ้นหนึ่งก็ได้ผลงานอันนี้ออกมาค่ะ
อ๋อ งานไทยอะไรนะฮะ
typo ค่ะเป็น typography
อ๋อครับ
ตัวอักษรค่ะ
ซึ่ง
ฟอนต์
ต้อง เรียนวิธีคิดก่อนว่าจะคิดยังไง
ใช่ค่ะมัน
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนกับอาจารย์เขาให้หาแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัวเราอะค่ะซึ่งที่บ้านหนูก็ขายข้าวแกงค่ะ
ครับ ชอบกิน
ใช่ค่ะ <laughs> เราก็ชอบกินเขาก็เลยหนูก็เลยคิดมาเป็นว่าเอาข้าวแกงมาทำเป็นต่อเป็นอักษรอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
A ถึง Z
ครับ
แล้วก็เสนออาจารย์ไปค่ะ
อืมก็คือหมายความว่าอันเนี้ย ได้แรงบันดาลใจจากอาหารมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นตัวอักษรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ๋อนี่ทำแบบโอ้โหจากอาหารมาก่อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายนะครับมีกะเพรานะครับไข่ดาวนะครับมีไข่พะโล้นะครับ
<laughs> ไข่พะโล้ ผัดเผ็ดปลาดุกก็มีค่ะ
โอ้ หลากหลายอันมากเลยนะครับเสร็จแล้ว
ค่ะ
ได้นี้เสร็จปุ๊บกลายมาเป็น
ก็ อันนี้ค่ะก็คือว่าเหมือนเรา
อ่า
process ออกมาให้เป็นฟอนต์ค่ะในโปรแกรมแล้วก็ออกแบบมาค่ะก็คือเหมือนกับว่าตัดทอนบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น A ถึง Z แล้วก็มาทำเป็น0ถึง9อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้ผมต้องดูนะครับอันแรกก่อนเลยนะฮะนี่ผัดเปรี้ยวหวาน
A ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า
คือเหมือนกับว่าเราตัดทอนมันให้เหลือน้อยที่สุดอะค่ะให้มันเหมือนกับว่าอันนี้เป็นเหมือนกับความคิดแรกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็เอามาใส่เป็นประยุกต์เป็นฟอนต์หรือตัวอักษรนะครับโอ้โหนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆครับผมอยู่กับพี่ขนมนะครับเจ้าของผลงานชิ้นนี้นะครับซึ่ง
ครับสวัสดีครับ
ผมว่าเป็นชิ้นหนึ่งที่น่าทึ่งนะครับที่ น้องๆนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบนะครับสามารถทำงานได้ขนาดนี้นะครับอ่ะขนม
ครับผม
แนะนำชิ้นงานหน่อยครับว่าชิ้นงานตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ชิ้นงานนี้นะครับก็คือเป็นผลงานจาก
ครับ
thesis นะครับ
ครับ
วิทยานิพนธ์ของผมก็เป็นทำเกี่ยวกับการออกแบบ ให้มันแบบดูพัฒนาสมัยใหม่ครับก็คือจะเอาเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ครับมาใช้ครับผม
ครับ
ก็คือเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับสงครามระหว่างลิงกับยักษ์
ครับ
ครับผมที่น่าจะรู้จักกันดี
หมายความว่าเราจุดกำเนิดคือเรื่องของรามเกียรติ์
ครับผม
แล้วเอารามเกียรติ์มาพัฒนาเป็นเรื่องราวยังไงต่อฮะ
มา มาก็คือครับก็คือต้องการที่จะมาออกแบบให้มันดูแบบสมัยใหม่
ครับ
ดูแบบว่าแตกต่างไปจากเดิมจากที่เคยมี
ครับ
จากศิลปะที่เราเคยเห็นอยู่แล้วตามวัดพระแก้วตามกำแพงศิลปะหรือในหนังสือเรียนอะไรที่
อื ม ครับ
เคยได้เรียนมาครับ
ครับ
แต่มาแบบพัฒนาให้มันดูแบบ ร่วมสมัยครับโดยการเอา
ครับ
character ต่างๆ location ต่างๆที่มีอยู่ในเรื่องเนี่ยนำมาออกแบบใหม่โดยใช้ทฤษฎีของ Flat Design ก็คือแบบเป็นการลดทอนรายละเอียดนะครับรายละเอียดต่างๆที่มันแบบ
ครับ
ยิบย่อยเกินไปลายตาเกินไปให้มันดูแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อครับตัวนี้เนี่ยขนมได้รางวัลอะไรยังไงบ้างมาบ้างฮะชิ้นนี้
ครับผม เป็นได้เป็น1 ใน 5ของดีกีโชว์ครับผม
ครับ
ก็คือไปโชว์งานที่หอศิลป์เป็นการประกวดภาพ motion
ครับ
ครับผม motion animation
ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกหลังจากที่เรียนจบมาแล้วนะครับ
ครับผม ใช่เลยครับ ก็ อยากให้ลองค้นหาตัวเองครับ คือค้นหาได้เร็วที่สุดเนี่ยยิ่งดีเลย
ครับ
ก่อนที่มันจะแบบจะไม่มีเวลามันจะสายเกินไปอะไรเงี้ยครับ ให้ลองแบบศึกษาตัวเองแบบอย่าไปฝืน อะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนทำอย่าฝืนพยายามเพราะว่า เราอาจจะ บางครั้งเราอาจจะทำงานเพราะเราอยากได้ตังค์
ครับ
แต่เรามีความสุขเหรอ
อ่าฮะ
สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ต้องออกคุณก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนไม่ได้แบบไม่ได้สักทีอ่ะแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็ไปทำสิ่งนั้น คุณก็เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องทำงานเลยรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ทำงานอ่ะคุณใช้ชีวิตกับมันคุณมีความสุขกับมันครับ
ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นอย่างมากนะครับที่วันนี้ให้เรามารีวิวเจาะลึกถึงที่ตรงนี้ น้องสามารถติดตามการรีวิวสาขาอื่นได้ทาง AdmissionPremium.com มีความสุขกับการเรียนรู้สวัสดีครับ